พลังงานของเขาในค่ำคืนนี้นะคะ คนในใจคุณคนที่คุณกำลังนึกถึงและคิดถึงอยู่ในตอนนี้นะ จากหน้าไพ่นี้นะคะ พลังงานของเขาเนี่ยดูค่อนข้างสับสน ดูมีความเครียด แล้วก็ดูมีกำแพงจากที่ ตัวเองเนี่ยได้สร้างขึ้นมาสูงอยู่มากพอสมควรนะคะ มีสภาวะของการปิดกั้นแล้วก็มีความเงียบเนาะเป็นความสัมพันธ์ที่ดูนิ่งเงียบกันมาสักพักแล้วก็ได้นะ ในใจของเขาในตอนนี้นะคะ มีเรื่องให้คิดเยอะแยะมากมาย แต่เขาก็เลือกที่จะเงียบค่ะ เขาอาจจะ ทำตัวเฉยชาหรือรักษาระยะห่างออกมา จากความสัมพันธ์นะคะ หรือจากคุณก็ได้นะ อาจจะ ยังไม่มีคำอธิบาย ยังไม่มีคำพูด ยังไม่มีการติดต่อกลับมา มันเหมือนกับว่าช่วงเวลานี้เขากำลังพยายามที่จะต่อต้านความรู้สึกของตัวเอง หรือพยายามที่จะสะกด ปิดกั้นความรู้สึกบางอย่างที่มีต่อคุณเอาไว้อยู่นะคะ มีความคิดที่ติดหล่ม มีความคิดที่ย้ำคิดย้ำทำอยู่มาก หรือมีความคิดในเรื่องของคุณเนี่ย อยู่ในหัวของเขาตลอดเวลาแทบจะแบบ ไม่ได้พักไม่ได้วางเลยก็ว่าได้นะ การแสดงออกของเขานะคะ ภายนอกกับภายในเนี่ยคือดูแตกต่างกันลิบลับเลย ภายนอกอาจจะดูเฉยชาเงียบขรึม ดูเหมือนไม่สนใจไม่แคร์นะคะ มีความเข้มแข็งเหมือนตัวเองไม่เป็นอะไร แต่ภายในจิตใจดูสับสนแล้วก็ว้าวุ่นมากนะคะ เรียกได้ว่ามีความเครียดอะ แต่ก็ไม่ถึงขั้นที่จะอ่อนแออะไรมากมายนะ แต่ก็ดูเครียดเหมือนคนที่ยังหาทางออกไม่เจออะไรประมาณนั้นนะคะ ในความรู้สึกสับสนเนี่ยก็ยังคงมีความโหยหาในตัวคุณซ่อนอยู่ลึกๆภายในจิตใจเขาค่ะ แม้ภายนอกจะดูเงียบหรือกำลังพยายามต้านทานความรู้สึกของตัวเองแค่ไหนนะ แต่ในส่วนลึกในใจเขาคือเขายังคิดถึงความสัมพันธ์ที่เคยใกล้ชิดกับคุณมากๆนะคะ และไพ่รีเทิร์นก็ออกมาบ่งบอกว่าเขามีความคิดที่อยากจะกลับมาหรืออยากจะได้รับโอกาสแก้ตัวอีกครั้ง เพียงแต่ตอนนี้เนี่ยเขายังติดอยู่กับความรู้สึกที่เหมือนกับ ติดลมอะหาทางออกไม่เจอ ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหายังไงดี มีความรู้สึกว่าย้ำคิดย้ำทำหรือหาทางออกทางเลือกไม่ได้สักทีในตอนนี้นะคะ เขามีความกดดันในตัวเองมากเลยค่ะ เหมือนตัวเขาเนี่ยกำลังแบกรับความเครียดหรือความกดดันอย่างหนักมาก พลังงานของเขาในคืนนี้เนี่ย จึงไม่ใช่พลังงานของการรุกหรือการเดินหน้าในความสัมพันธ์นะคะ แต่เป็นพลังงานของการพยายามประคับประคองตัวเองไม่ให้พังทลายลงมา พยายามประคับประคองตัวเองเนี่ยไม่ให้จมดิ่งไปมากกว่านี้อยู่นะคะ โดยรวมแล้วนะคะ เขายังคงรู้สึกผิดหรือยังคงรู้สึกมีอะไรบางอย่างที่ติดค้างอยู่ในใจ แล้วก็ยังคงจดจ่ออยู่กับคุณไม่ละไม่วางเลยนะคะ แต่เขาก็ยังไม่กล้าที่จะขยับตัวเข้าหาคุณหรอกค่ะในช่วงนี้นะ เพราะว่าเขายังคงมีความกลัวแล้วก็ความสับสนในใจที่ยังคงบังตา บังใจอยู่เยอะมากนะคะ เขายังหาทางออกไม่เจอทั้งๆที่ตัวเขาเนี่ย ก็เลือกที่จะหาทางออกได้นะคะ แต่ตัวเขาอะเหมือนยังติดอยู่ยังมีความกลัวยังไม่กล้าที่จะใช้เส้นทางนั้นเพื่อเข้าหาคุณ แต่เขาเลือกที่จะเก็บตัวแล้วก็นิ่งเงียบนะคะ เพื่อความปลอดภัยของความรู้สึกของตัวเขาเองอะเหมือนเขาต้องการพื้นที่ส่วนตัวหรือกำลังพยายามเก็บความรู้สึกซ่อนความรู้สึกนั้นเนี่ยไม่ให้คุณแล้วก็ใครๆได้รู้ว่าเขาอะ เอ่อรู้สึกยังไง กับความสัมพันธ์กับปัญหากับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะคะ และสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณแต่เขาไม่เคยได้พูดออกมานั่นก็คือ เขาอยากจะบอกว่าเขาเนี่ยมีความลับแล้วก็มีความกลัวมากมายที่ยังบอกคุณไม่ได้ในตอนนี้นะคะ แม้ใจเขาเนี่ยอยากจะกลับไปหาคุณมากเหลือเกิน อยากกลับไปหาความรู้สึกดีๆที่เคยได้รับจากคุณแบบเดิมมากแค่ไหนก็ตาม ซึ่งตัวเขาเองก็ยังคงไม่กล้าที่จะทำอะไรมากในตอนนี้ ก็คงต้องให้เวลาเขาสักพักนะคะสำหรับใครที่ยังรอกันอยู่เนาะ เพราะความสัมพันธ์เนี้ยถ้าถามว่าจะจบไหมดูเหมือนว่าจะยังไม่จบกันง่ายๆนะคะ แต่มันจะมีความคลุมเครือความไม่มั่นใจไม่แน่ใจหรืออาจจะเป็นการ ที่คุณอาจจะต้องรอเขานานหน่อยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีและหาทางออกในความสัมพันธ์ของคุณให้ได้นะคะ